สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์จากมุมมองส่วนผสม วงการ anti aging ต้านแก่เนี่ยเป็นวงการที่มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ อาร์ ดี เภสัชหลายๆคนเนี่ยออกมาให้คำแนะนำกันเยอะมาก แต่ละคนก็มีเทคนิคมี trick มีคำแนะนำที่แตกต่างกัน อิงและทีมงานเนี่ยก็เคยทำคลิปหัวข้อนี้หลายครั้งแล้วเช่นกัน ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็ feedback กันมาว่าชอบแล้วก็อยากให้พวกเราได้ทำอีก วันนี้เนี่ยเราก็เลยมีไอเดียว่าอยากสรุปหลายๆ มุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลากหลายคนในวงการ โดยเฉพาะครีเอเตอร์หลายๆท่านที่อิงดูแล้วก็ชื่นชอบมากๆจากต่างประเทศ เดี๋ยวอิงจะมาเล่าให้ฟังนะครับ และตัวไหนที่เขาไม่ได้แนะนำเป็นสินค้าตรงๆ หรือว่าหาในไทยได้ยาก เดี๋ยวอิงจะหาตัวอื่นที่ตรงตามคอนเซ็ปต์มาแนะนำให้แทนด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้น disclaimer ให้หมดนะครับว่าตัวไหนเขาแนะนำหรือว่าตัวไหนอิงแนะนำแล้วเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์วิดีโอแล้วก็โพสต์ทั้งหมดที่อิงอ้างอิงไว้ใน description box ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรีบไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มจากสกินแคร์กันก่อนเลยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนว่ายังไงกันบ้าง อ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับวงการ anti aging เนี่ยทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม และนั่นก็คือครีมกันแดด ใครที่ติดตามหมอตะวันตกนะครับ หรือว่า comment section ในวิดีโอภาษาอังกฤษของอิงที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย หมอตะวันตกเนี่ยจะแนะนำ tinted sunscreen หรือว่ากันแดดผสมสีรองพื้นเยอะมาก ตัวที่อิงเห็นบ่อยที่สุดเลยนะ คือตัว Elta เอ็ม ดี ยู วี Elements Broad Spectrum เอส พี เอฟ สี่สิบสี่ version tinted นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ doctor Dray นะครับ เป็น โอ จี YouTuber เลยที่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้อิงเนี่ยมาเป็น YouTuber เลยแหละ ด็อกเตอร์ Joyce นะครับ อีกคนหนึ่งที่อิงแนะนำมาก ๆ เลยนะครับ คอนเทนต์บน YouTube กับ ไอ จี เขาดีมาก หรือว่า ด็อกเตอร์ Daniel ก็เคยแนะนำเหมือนกันนะครับ ใครอยากฝึกภาษาพร้อมความรู้เนี่ยแนะนำให้ไปติดตาม สาม ท่านนี้ได้เลย สีใน Tinted Sunscreen เนี่ยมีงานวิจัยใหม่ ๆ ออกมาชี้นะครับว่าสามารถช่วยปกป้องผิวจากความอันตรายของแสงสีฟ้าได้ เป็นรังสีที่หลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มหันมาให้ความสนใจมากขึ้น เพราะว่าเขาสามารถทำลาย ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดจุดด่างดำในคนผิวสีเข้มนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้ด้วย แต่ในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่า Tinted Sunscreen เนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่คนไทยนิยมมาก ถึง Elta เอ็ม ดี จะเป็นกระแสในต่างประเทศมานานแค่ไหนเนี่ย แต่ในไทยคือเงียบกริบนะครับ หาซื้อไม่ได้ด้วย เน้นงานผิวแบบ glass skin นะครับ หรือไม่บางคนเนี่ยก็อาจจะชอบเป็น mineral sunscreen ที่เป็น tone up ผิว bright ไปเลย ก็เลยหา tinted sunscreen ในไทยได้ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ตัวหนึ่งที่เคยพูดถึงมาก่อนแล้วนะครับ ถ้าใครจำได้เมื่อหลายปีก่อนเลยแหละ คือตัว Doctor Pong สี่สี่สี่ Blue X Iron Oxide เป็นสินค้าที่ขอชื่นชมทางแบรนด์ว่ามีความกล้าที่จะแตกต่าง เพราะในตลาด mass เนี่ยหายากมาก เนื้อเขาทำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เฉดสีเนี่ยอิงคิดว่าน่าจะเข้ากับสีผิวของคนไทยหลาย ๆ คนเลย แล้วก็ได้การป้องกันผิวจาก Blue Light ตามเคล็ดลับแบบฉบับของหมอต่างประเทศ อีกวิธีหนึ่งที่กัน Blue Light ได้นะครับ ซึ่งยังไม่เห็นผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศพูดถึงเลย แต่ในบ้านเราเนี่ยเริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือการใช้ส่วนผสมของเมลานินสังเคราะห์อ่ะอย่างเช่นตัว Ingu Super Light Soothing Sunscreen บวก Biome Balance นะครับ มีเมลานินจากพืชที่มีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยปกป้องผิวจากแสง Blue Light ได้ แต่ขอไม่พูดเยอะแล้วกันเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปขายของตัวเอง ใครอยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปกดดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆ ในคลิปเปิดกรุของผู้เชี่ยวชาญฝั่งตะวันตกทุกคนเลยเนี่ย จะพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับ ว่าในตอนเช้าเนี่ยต้องหาสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant มาใช้ และทุกคนจะใช้เป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ นั่นก็คือวิตามินซีฟอร์มสดหรือว่า ascorbic acid ไม่ว่าจะเป็น ด็อกเตอร์ชรีนนะครับหมอจากนิวยอร์กที่เป็นแรงบันดาลใจให้อิงมาก ๆ คุณแม่ตรงไปตรงมาอธิบายชัดถ้อยชัดคำนะครับ แบบครั้งเดียวจบไม่ต้องพูดซ้ำ หรือว่าคู่หู Doctorly นะครับ ด็อกเตอร์ชากับ ด็อกเตอร์ Maxfield อิงจะชอบเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับโรคผิวหนังจาก สอง ท่านนี้มาก เท่าที่สังเกตเนี่ยหลาย ๆ คนในวงการนะครับ ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่า สอง ท่านนี้แนะนำหรือเปล่า แต่ว่ามีหลายคนมาก ๆ แล้วกัน จะชอบแนะนำเป็นตัว SkinCeuticals ซี อี Ferulic เข้าใจได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรกเลยที่สามารถวิจัยตัว ascorbic acid สูตรคงทนขึ้นมาได้ ในไทยไม่มีขายเช่นกันนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยราคาสูงมาก แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นหลาย ๆ สูตรที่คล้ายกัน บางตัวเองว่าประสิทธิภาพอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ และขอกระซิบว่าหลังจากหลายสิบปี สิทธิบัตรของตัว SkinCeuticals ตัวเนี้ยเพิ่งหมดเมื่อต้นปีนี้เอง อิงว่าสิ้นปีนี้เป็นต้นไปน่าจะเห็นสินค้าที่คล้าย ๆ กันออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ ascorbic acid ที่น่าสนใจที่ทางแบรนด์เขาเพิ่งส่งมาให้อิงละกัน ตัว Drunk Elephant C Firma Fresh Day Serum ตัวนี้เขาใช้ L-ascorbic acid ในปริมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกเลยเป็นวิตามินซีสดนะครับที่เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระแล้ว โอเค พูดคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระมาหลายครั้งแล้วนะครับ เชื่อเลยว่าทุกคนน่าจะคุ้นหูกับคำนี้เป็นอย่างดีแล้วแหละ แต่สารภาพมาจะได้ดีว่ามีใครเข้าใจจริงๆไหมว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร ถ้ายังไม่รู้จักศัตรูตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถสร้าง routine ต้านแก่สำหรับผิวและร่างกายได้อย่างเห็นผลแน่นอน ก่อนจะไปต้านเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอนุมูลอิสระมันคืออะไร อนุมูลอิสระเนี่ยอยากให้ลองนึกภาพว่าเขาคือนางร้ายที่เราเจอจากแสง ยู วี มลภาวะหรือว่าความเครียดต่างๆ มีวิจัยที่เขาชี้เลยว่าแสงแดดกับฝุ่นเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับผิวได้แบบทวีคูณหรือว่าแบบ synergistic effect เลย แดดเดียวๆกับฝุ่นเดียวๆก็ว่าแย่แล้วนะครับ แต่พอมาอยู่คู่กันแบบที่เราเจอในประเทศไทยเนี่ยความเสียหายไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ แต่ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยต้องจึ้งและเอาให้อยู่จริงๆ ในเชิงเคมีเนี่ยเขาคือโมเลกุลที่ขาดอิเล็กตรอนไปหนึ่งอัน คล้ายๆกับคนที่ขาดถุงเท้าไปข้างหนึ่งนะครับเขาก็จะนิสัยไม่ดีแล้วก็ไปแย่งถุงเท้าจากโมเลกุลอื่นๆที่อยู่รอบตัว พอโมเลกุลพวกนี้ขาดถุงเท้าไปเนี่ยเขาก็จะไปแย่งกันต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เกิดความเสียหายแบบปฏิกิริยาลูกโซ่นำไปสู่ปัญหามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเหี่ยวความเสื่อมจุดด่างดำต่างๆ ascorbic acid เนี่ยเลยเป็นหนึ่งในตัวไม่กี่ตัวนะครับที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะมากๆเลยในการใช้สำหรับสกินแคร์เพื่อผลประโยชน์ของการต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละและ ascorbic acid ก็ยังมีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ลดจุดด่างดำได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะสามารถหวังผลเรื่องความกระจ่างใสของผิวโดยรวมได้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเขามี ferulic acid ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ tocopherol หรือว่าวิตามิน E หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาให้ด้วย เป็นบอดี้การ์ดเบอร์หนึ่งของวิตามินซีเลย มีงานวิจัยชี้ว่าตัว ferulic acid เนี่ยสามารถช่วย boost หรือว่าเพิ่มพลังต้านอนุมูลอิสระของวิตามินซีและวิตามิน E แบบทวีคูณทำให้ตัววิตซีเนี่ยส่งพลังมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญมากเลยเนี่ยคือตัวเนี้ยเขา พี เอช ส สองจุดห้า เป็นค่า pH ที่สำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ ascorbic acid หลาย ๆ ตัวในตลาดเนี่ยทำพลาด เพราะถ้าค่า pH ไม่ต่ำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้วิตามินซีไม่เสถียรแล้วก็ไม่สามารถซึมเข้าผิวได้ เพราะฉะนั้นตัวอย่าง Drunk Elephant ตัวนี้เขาคิดมาละเอียด มั่นใจได้ว่าตัววิตามินซีเนี่ยเขาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยรวมก็เป็นวิตามินซีที่ประสิทธิภาพสูง แล้วก็มีงานวิจัยรองรับ ใครที่กำลังมองหาวิตามินซีใช้ในตอนเช้าตามเคล็ดลับของหมอตะวันตกเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อิงว่าตอบโจทย์นะครับ ต่อไปเป็นส่วนผสมกลุ่มที่มีการโต้เถียงกันเยอะมากเลยในวงการผู้เชี่ยวชาญ anti aging ต่างประเทศ นั่นก็คือ Peptide อ่ะอย่างคุณแม่เดรเนี่ยเขาจะตั้งคำถามอยู่บ่อยๆนะครับเกี่ยวกับการดูดซึมของ Peptide ลงไปในผิว และคุณแม่เดรกับคุณแม่มิเชล labmuffin นะครับที่เป็นอีกท่านหนึ่งที่พูดถึงอยู่บ่อยมากบนช่องนี้เนี่ยเขาจะเห็นตรงกันว่า Peptide ดังๆ อย่างเช่นตัว Argireline ที่เคลมว่าเป็น Botox in a jar เคลมแรงเกินและไม่เป็นความจริง แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยทุกคนในวงการจะเห็นเป็นภาพเดียวกันนะครับว่า Peptides เนี่ยต้องดูเป็นตัวตัวๆไป อย่าง ด็อกเตอร์ชรีเนี่ยเขาก็จะบอกว่า Peptides ไม่ใช่ทุกตัวเท่าเทียมกันนะครับต้องดูที่วิจัยของแต่ละตัวเลย ซึ่งอิงก็พูดอยู่เป็นประจำบนช่องนี้นะครับว่า Peptides เนี่ยต้องหาตัวที่มีงานวิจัย in vivo ทำบนผิวมนุษย์จริงรองรับ อิงก็เคยไปดูแลบที่ฝรั่งเศสที่เป็นแลบแรกที่ผลิต Peptide สกินแคร์ตัวแรกของโลกเลย ตัว Matrixyl นะครับกลไกของเขาเนี่ยซับซ้อนมากทำให้รู้เลยว่า Peptides ไม่ได้เท่าเทียมกันจริงๆนะครับอย่าลืมว่าน้องเนี่ยต้องซึมเข้าไปในผิวให้ได้ ไปให้ถึงจุดแล้วก็เลียนแบบกลไกโปรตีนธรรมชาติของผิวให้ได้อีก หลาย ๆ ตัวที่เคลมสวยหรูกันมาก ๆ เลยเนี่ยแต่ไม่มี in vivo นะครับอยากจะให้ระวังหรือว่าใช้วิจารณญาณดีๆ ปกติตัวที่อิงจะแนะนำอยู่บ่อยๆบนช่องนี้เนี่ยก็จะมี Dew Deliverance Serum เขาใช้ Matrixyl Morphomics นะครับที่เปิดตัวในปี สองพันสิบห้า เป็นตัวที่มี in vivo ดีๆ เยอะมาก และแน่นอนอีกตัวหนึ่งที่แนะนำได้ก็คือตัว Ingu Retinol Repair ของเรานะครับตัวนั้นจะใช้ Matrixyl Synth หก จาก lab เดียวกันเลย มี in vivo ดีๆ เช่นกัน พัฒนาใน lab ที่ฝรั่งเศสที่ว่านั่นแหละ อ่ะไหนๆพูดถึง retinol แล้วนะครับ แน่นอนว่าส่วนผสมตัวนี้เป็นตัวที่ผู้เชี่ยวชาญทุกคน โดยเฉพาะฝั่งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยพูดถึงกันเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นส่วนผสมที่อิงว่าพูดเยอะที่สุดแล้วแหละในวงการ anti aging เมื่อเดือนก่อนเนี่ยดรแซมเขาเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับการใช้วิตามิน A ใช้ยังไงใช้ตัวไหนให้เห็นผลมากที่สุดนะครับ ซึ่งอิงก็ชอบมากๆ แล้วคิดว่าเขาอธิบายได้ดีมาก แนะนำให้ทุกคนไปลองดูได้นะครับเขาแนะนำว่าวิตามิน A เนี่ยช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีมาก แต่คนไข้บางคนที่ไม่เคยใช้กลุ่มวิตามิน A มาก่อนเลยเนี่ยเริ่มจาก tretinoin ตัวที่เป็นยาที่แรงที่สุดก่อนเลย เขาบอกว่าบางทีเนี่ยให้เริ่มจาก retinol หรือว่า retinaldehyde ก่อนก็ได้ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยแค่ใช้ สอง ตัวเนี้ยก็เพียงพอแล้วนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องไปใช้อะไรที่แรงแล้วก็ระคายเคืองเท่ากับ tretinoin ด้วยซ้ำดรแซมเขาแนะนำตัว Haru Haru Wonder Black Rice Retinol Serum นะครับเขาบอกว่ามันอ่อนโยนเหมาะสำหรับมือใหม่มาก ใช้ retinol รูปแบบ encapsulate ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็สารสกัดจากข้าวดำหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย เหมือนเอา retinol อิงกุมาผสมกับตัว Black Rice Plumping Lip Mask ของเรานะครับ แต่ตัวนี้ก็โดนคุณหมอป้ายยามาเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไปเมืองนอกเมื่อไหร่จะไปลองหามาดู ส่วนในไทยเราแน่นอนว่าก็มีตัวเลือก encapsulated retinol ที่อ่อนโยนหลายตัวเหมือนกัน COSRX Number seven นะครับ CeraVe นะครับก็เป็นตัวที่แนะนำอยู่บ่อยๆ และแน่นอน retinol ของ Inggu ก็มีเช่นกัน ใครอยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยสามารถกดได้ตามคลิปพวกนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผสมอีกกลุ่มหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญฝั่งตะวันตกเนี่ยชอบพูดถึงกันเยอะในวงการ anti aging ก็คือการผลัดเซลล์ด้วยกรดนะครับ บนโลกนี้เนี่ยมีกรดอยู่หลายตัวมาก ตั้งแต่กรดเบาๆที่เราเห็นในมะนาว ไปถึงกรดแรงๆ อย่างที่นางร้ายสาดใส่หน้านางเอกในละคร เอาเป็นว่าตัวที่โมเลกุลใหญ่เนี่ยจะอยู่ชั้นบนของผิวหนังของเราทำให้เซลล์ที่มันกองกองอยู่ด้านบนเนี่ยหลุดออกไปได้เร็วขึ้น ผิวก็จะดูลื่นดูเนียนดูเด็กลง แต่จริงๆเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นแหละ ลองนึกภาพว่าเวลาผิวเรามันเนียนนะครับ แสงเนี่ยก็จะสะท้อนได้ดียิ่งขึ้นทำให้ผิวเนี่ยดูเป็น glass skin นั่นเอง แต่ถ้าใครอยากได้กรดที่สามารถซึมลงผิวได้จริงๆนะครับ แล้วก็ไปกระตุ้นคอลลาเจนด้านล่าง ต้องหาตัวที่โมเลกุลเล็ก อย่างเช่นกรด glycolic acid และจริงๆอ่ะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงหน่อยด้วย ในต่างประเทศเนี่ยจะชอบเห็นคนแนะนำตัว Drunk Elephant เหมือนกันนะครับ ตัว ที แอล ซี Framboos Glycolic Night Serum ตัวนี้เนี่ยอิงเคยแนะนำอยู่หลายครั้งบนช่องนี้แล้วเหมือนกันนะครับ แล้วพอดีทางแบรนด์เขาเพิ่งส่งมาให้ลองอันใหม่เหมือนกัน เป็น blend ของ เอ เอช เอ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มี glycolic tartaric lactic แล้วก็ citric acid แล้วก็มีกรด บี เอช เอ ตัว salicylic acid มาให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย ตัวนี้ก็จะช่วยลดการอุดตันไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีสารสกัดจากใบชาขาวด้วยนะครับ ที่มีงานวิจัยชี้ว่าเขามี catechin นะครับ โดยเฉพาะตัว อี จี ซี จี อยู่ค่อนข้างสูง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากกว่าชาเขียวบางชนิด มีฤทธิ์ของการช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย รวมถึงสามารถช่วยลดอาการอักเสบได้ด้วย อ่ะ คร่าวๆ เท่าที่เห็นจากการอยู่หน้าจอทั้งวันทั้งคืน ไถฟีดวงการ skin ไม่เลิกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในแง่ของสกินแคร์ ทีนี้มาดูในแง่ของ anti aging อาหารเสริมกันบ้าง เป็นอีก area หนึ่งที่มีผู้เชี่ยวชาญออกมาให้คำแนะนำกันเยอะมาก เพราะการชะลอวัยเนี่ยมาจากทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในด้วยอิงจำได้ว่า ดรยูเนี่ยเขาเคย stitch คลิปที่ Hailey Bieber นะครับเขาคุยกับ Kendall Jenner ว่านางเนี่ยกิน เอ็น เอ ดี อยู่และจะไม่มีวันแก่ ดรยูเนี่ยเขาบอกว่า เอ็น เอ ดี เนี่ยเป็นสารธรรมชาติที่พบได้ในร่างกายของเราอยู่แล้ว เป็นตัวที่ช่วยสร้างพลังงานจากอาหารที่เรากิน แต่เป็นตัวหนึ่งที่ลดไปเรื่อยๆตามอายุของเรานะครับ ถ้าเกิดอยากเสริม เอ็น เอ ดี เนี่ยสามารถทำได้ผ่านการ drip ไอ วี แต่ช่วงนี้ก็มีอาหารเสริมฟอร์มอื่นๆเข้ามานะครับ อย่างเช่น เอ็น อาร์ แล้วก็ เอ็น เอ็ม เอ็น ที่ร่างกายเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้เช่นกัน ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็บอกว่าเริ่มมีงานวิจัยสนับสนุนเบื้องต้นนะครับที่ชี้ว่าอาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีพลังงานมากขึ้นจริงๆ อีกคนหนึ่งที่ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากๆ แล้วก็ตรงไปตรงมาสุดๆเลยเนี่ยก็คือคุณหมอเดรนี่แหละ จริงๆเป็นคลิปที่ทำให้อิงลองตัดสินใจซื้อ เอ็น เอ็ม เอ็น มากินด้วยนะครับ ตอนนี้กินมาเข้าเดือนที่สองแล้ว เขาบอกว่าเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อย.อเมริกาแบนอาหารเสริม เอ็น เอ็ม เอ็น ทั้งหมด เพราะรัฐบาลกำลังพัฒนาสิ่งนี้มาเป็นยาเพื่อรักษาโรคอย่างเช่นอัลไซเมอร์สแล้วก็อีกหลายโรคเลย ซึ่งก็ต้องดูกันต่อนะครับว่าวิจัยที่อย.ทำออกมาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงและผลออกมาเป็นยังไง แต่หลายๆคนในวงการก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าสารตัวนี้อาจจะได้ผลจริง ไม่งั้นอย.คงไม่สนใจตั้งแต่แรก แต่ทีนี้เนี่ยบริษัทขายอาหารเสริม เอ็น เอ็ม เอ็น ในอเมริกาก็ไม่พอใจกันเยอะมาก
ฉันขายของฉันอยู่ดีๆจะมาแบนได้ยังไง
อย่าถามว่าอิงซื้อจากไหนนะครับ
ต้องใช้เส้นสายในวงการผลิตมากกว่าจะได้มาสักกระปุกหนึ่งเนี่ย
อาหารเสริม anti-aging อีกตัวหนึ่งที่ได้ยินผู้เชี่ยวชาญเมืองนอกพูดถึงกันเยอะนะครับ ก็คือ HelioCare ที่ใช้สารสกัดจาก Fern Block หรือว่าสารสกัดใบเฟิร์น อย่าง ด็อกเตอร์มามีนาที่ติดตามมานานมากๆเขาบอกว่าตัวนี้มีงานวิจัยแบบ in vivo ดีๆ ออกมาค่อนข้างเยอะเลยชี้ว่าสามารถช่วยลดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ได้เวลาที่เราไปเจอแสง ยู วี โดยเฉพาะในเรื่องการลดฝ้าแล้วก็จุดด่างดำสิ่งที่ว่าตลกมากๆเลยเนี่ยคือเวลาอิงไปเมืองนอกนะครับฝั่งยุโรปเนี่ยจะเห็นสิ่งนี้ขายอยู่ ภายใต้เคลมของการช่วยปกป้องผิวจากแสง ยู วี แล้วก็ลดความเครียด แต่พอไปประเทศโซนเอเชีย อย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นสิ่งเดียวกันขายอยู่นะครับภายใต้เคลมขาวกระจ่างใส ในฐานะผู้ผลิตในวงการเนี่ยเรารู้สิ่งนี้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราดูที่กลไกการทำงานของส่วนผสม การที่อะไรจะช่วยปกป้องผิวได้หรือว่าจะช่วยจับกับเม็ดสีเมลานินได้ ก็แปลว่ามันก็ช่วยขาวนั่นแหละ มันก็เลยน่าสนใจดีเวลาที่อิงเห็นอะไรแบบนี้นะครับ แต่รู้เลยว่าในฐานะผู้บริโภคอะมันสร้างความสับสนกันค่อนข้างเยอะ เหมือนอะไรรู้ไหมเวลาฝรั่ง feedback นะครับในวิดีโอภาษาอังกฤษของอิงว่าสกินแคร์ไทยเขาไม่ชอบใช้เพราะว่ามีแต่ส่วนผสมเร่งขาว เขาไม่อยากขาวเขาอยากผิวแทน แต่ที่ไหนได้สกินแคร์ที่เขาใช้นะครับมีทั้ง niacinamide วิตามินซีวิตามิน เอ ซึ่งในเอเชียเนี่ยเราใช้ส่วนผสมพวกนี้นี่แหละเคลมเรื่องความขาว แต่ในฝั่งเขาเขาใช้เคลมเรื่องการลดจุดด่างดำหรือว่ารอยสิว
คุณพี่มันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ
ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือ Astaxanthin จริงๆ creator ฝั่งฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงตัวนี้นะ จะเป็นคุณหมอชาวเอเชียพูดถึงกันมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าวิจัยส่วนใหญ่ของ Asta เนี่ยทำโดยประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ อย่างเช่นสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะครับที่อย.บ้านเราอนุมัติให้ใช้ได้ถึงโดสตามงานวิจัยนั้นก็คือ หก มิลลิกรัม ฝั่งฝรั่งเนี่ยเขาค่อนข้างสนุกมากกว่าเยอะนะครับ มีตัวเลือกเยอะมาก Asta ก็เลยมักจะไม่ได้เป็นตัวที่พูดถึงกันเยอะในประเทศอย่างเช่นอเมริกา แต่ Asta เนี่ยเป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากนะครับในด้านของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ใครแอบกดข้ามมา section นี้แล้วงงกับคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระสารภาพมาซะดีๆ กดกลับไปตรง timestamp เอ โอ เอ็กซ์ เดี๋ยวนี้ออกข้อสอบแน่นอนนะครับ ห้ามขี้โกง ร่างกายของเราเนี่ยผลิตสารต้านอนุมูลอิสระออกมาได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ มันเป็นกลไกที่ร่างกายเนี่ยช่วยปกป้องตัวเองจากความแก่แล้วก็ความเสื่อมของเซลล์ แต่แน่นอนว่าจำนวนมันก็ลดลงเรื่อยๆตามอายุของเรา บวกกับการที่ชีวิตเราเนี่ยอาจจะเจอความเครียดเยอะนะครับ เจอแสงแดดเจอมลภาวะเยอะทำให้ควรหาสารต้านอนุมูลอิสระดีๆ อย่างเช่น Astaxanthin มากินเสริมเนี่ยถึงจะเป็นไอเดียที่ดีมากๆในการชะลอความเสื่อมของร่างกายโดยรวม อินยูเราก็เพิ่งออกตัวใหม่เช่นกันนะครับ มีทั้ง Asta หกมิลลิกรัม CoQ สิบ นะครับ Grape Seed Grape Skin ที่มี resveratrol มีชาเขียวไทยนะครับ แล้วก็มีวิตามิน C D กับ E ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยไปดูรีวิวเต็มๆได้เลยนะครับ หรือว่าลิงก์ร้านค้าอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกัน ตอนที่ดูคลิปนี้อยู่ของอาจจะหมดสต็อกนะครับ แต่ว่าลองเข้าไปเช็คได้ restock อีกทีต้นเดือนสิงหา CoQ สิบ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดังมากและดังมานานมากแล้ว ในทั้งหมู่ลูกค้าแล้วก็ครีเอเตอร์ต่างประเทศ ล่าสุดอิงเพิ่งกลับจากอเมริกาเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มี CoQ สิบ ใน pharmacy ให้เลือกประมาณร้อยแบรนด์ ซื้อมาลองหลายตัวเหมือนกัน คนหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยเนี่ยคือ ด็อกเตอร์ Ford Brewer นะครับ เป็น preventative medicine physician จากอเมริกา เขาบอกว่า CoQ สิบ เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราผลิตออกมาได้เอง เจอเยอะในเซลล์ที่ใช้พลังงานสูง อย่างเช่นหัวใจผิวหรือว่าตับ งานวิจัยชี้ว่า CoQ สิบ เนี่ยช่วยลดริ้วรอยได้ เพิ่มความยืดหยุ่นของผิวได้ด้วย ก็จะมีทั้งฟอร์มที่เป็น ubiquinol แล้วก็ฟอร์มที่เป็น ubiquinone ubiquinone เนี่ยราคาจะย่อมเยาวหน่อย เสถียรกว่าเก็บได้นานไม่เสื่อมง่าย มีงานวิจัยรองรับอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ร่างกายเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริง ฟอร์มคือ ubiquinol ก็จะมีความแพงกว่า แต่บางคนอย่างเช่น ด็อกเตอร์ Brewer เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นฟอร์มที่ร่างกายเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้เร็วกว่าเหมาะกับคนที่มีอายุ หกสิบ up นะครับ ในบ้านเราจะหาได้ max dose เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ มิลลิกรัม เป็นโดสสูงสุดที่อย.ไทยอนุญาต เป็นโดสที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ Asta Next Plus ของ อิน ยู แต่ถ้าใครอยากได้โดสที่สูงขึ้นไปอีกเนี่ยอาจจะต้องกินวันละ สอง เม็ดนะครับ หรือว่าไปหาจากต่างประเทศเอา สุดท้ายคือสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆเช่นกัน นั่นก็คือสารสกัดจากเปลือกต้นสน จริงๆมีหลายเจ้าที่ขายกันนะครับ trademark แต่ละชื่อเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ของฝรั่งเศสจะชื่อ Pycnogenol กับ Oligopin ของนิวซีแลนด์ชื่อ Enzogenol ญี่ปุ่นจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า Flavogenol นะครับ และเกาหลีจะมีตัวชื่อว่า Pinesol Benefit จะคล้ายๆกันนะครับ แค่งานวิจัยแตกต่างกันตามบริษัท ด็อกเตอร์ Eric Berg กับ ด็อกเตอร์ Jeff Strong เนี่ยอธิบายได้ดีมากนะครับ เขารู้ลึกมากเรื่องการสกัด Pycnogenol เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไปพอดแคสต์เขาไว้ให้ด้านล่าง ส่วนใหญ่งานวิจัยจะชี้ว่าตัวนี้สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ ลดจุดด่างดำแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวเนี่ยมีความอิ่มฟูแล้วก็เด็กลงได้ด้วย ก็เลยเป็นหนึ่งในสารที่ popular มากในกลุ่ม anti aging ปริมาณที่แนะนำใน หนึ่ง วันเนี่ยก็คือตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม แต่หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยโดยเฉพาะแบรนด์ในไทยจะใส่ไม่ถึงโดสนี้นะครับ ซึ่งก็ว่าไม่ได้เพราะราคาต้นทุนมันแพงมาก แพงจริง ๆ ทุกคน แบรนด์ไหนขายถูกเกินไป หรือใส่โดสมาเต็มที่เลย บวกกับส่วนผสมอื่น ๆ ที่ดี ๆ ที่โดสเต็มที่เหมือนกัน แต่ขายอยู่หลักไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบคลิปสรุปเนื้อหาจากผู้เชี่ยวชาญแบบนี้ก็บอกอิงดูได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสรุปให้ฟังในหัวข้ออื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นด้าน brightening ด้านสิว หรือเคล็ดลับอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้อิงแล้วก็ทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย